สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนชุมนุมแบบออนไลน์ ก่อนอื่นเข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลเมืองปทุมธานีนะครับ เข้า Google แล้วพิมพ์ชื่อโรงเรียนครับ หลังจากนั้นให้เข้าที่ลิงก์แรกนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที พี ขีด สคูล ดอท คอม ไปที่เมนูเข้าสู่ระบบแล้วเลือกนักเรียนและผู้ปกครอง หลังจากนั้นใส่เลขประจำตัวนักเรียน ห้า หลัก ช่องรหัสผ่านใส่เลขบัตรประชาชนนักเรียน สิบสาม หลัก ก็จะเข้าสู่ระบบของบ้านพระครูออนไลน์สำหรับนักเรียน เข้าไปที่เมนูชุมนุมลดเวลาเรียน จะปรากฏชื่อชุมนุมที่เปิดให้นักเรียนได้เลือกเรียนนะครับ ให้นักเรียนเลือกกิจกรรมชุมนุมที่นักเรียนสนใจนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มสมัครเรียนนะครับ เมื่อกดปุ่มสมัครเรียน จะมีข้อความเตือนให้แน่ใจว่าคุณต้องการสมัครกิจกรรมนี้หรือไม่ก็ให้กดปุ่มตกลง เมื่อสมัครเรียน ระบบจะเปลี่ยนหน้ามาเป็นรออนุมัติผลการเรียนนะครับ รออนุมัติผลการเรียนหมายความว่าจะต้องให้ครูประจำชุมนุมกดรับเราเข้าชุมนุมเสียก่อนการสมัครจึงจะสมบูรณ์นะครับ แต่ในขณะที่ครูประจำชุมนุมยังไม่ได้กดรับเราเข้าชุมนุม เราสามารถกดแก้ไขเพื่อเปลี่ยนเป็นชุมนุมอื่นได้โดยกดปุ่มแก้ไขนะครับ แล้วเลือกชื่อกิจกรรมอันใหม่ที่เราต้องการนะครับ เลือกชุมนุมอันใหม่ที่เราต้องการ หลังจากนั้นกดปุ่มยืนยัน ระบบก็จะเปลี่ยนชื่อชุมนุมที่เราสมัครให้ใหม่นะครับ แล้วก็รอการอนุมัติจากครูประจำชุมนุม หากครูประจำชุมนุมกดอนุมัติแล้ว หน้าจอเราจะเปลี่ยนจากการรออนุมัติกลายเป็นอนุมัติแล้ว ปุ่มแก้ไขก็จะหายไปนะครับ เมื่ออนุมัติแล้วไม่สามารถเปลี่ยนชุมนุมได้นะครับ นอกจากต้องไปยื่นคำร้องเป็นเอกสารเท่านั้น แล้วทุกครั้งเวลาเราเข้าเรียนก็จะมีข้อมูล การมาเรียนชุมนุมในแต่ละครั้งปรากฏขึ้นมานะครับ เมื่อคุณครูเช็ค เราก็จะมีข้อมูลว่ามากี่ครั้งขาดกี่ครั้งสายหรือสายกี่ครั้งนะครับ โดยการที่เข้ามาที่ชุมนุมลบเวลาเรียนเหมือนเดิมนะครับนะก็จะมีชื่อชุมนุมที่เราเรียนพร้อมทั้งระบุวันเวลาที่เรามาหรือขาดนะครับ